แต่หน้าไพ่นะมีเป็นดินนะคะพฤษภกันย์มังกรนะคะ น้ำกรกฎมีนพิจิกนะคะลมเมถุนตุลกุมภ์นะคะ แล้วก็ไฟเมษสิงห์ธนูนะคะนี่ครบ 12 ราศีนะคะ เด่นเด่นมีเป็นวัน พุธ Magician นะคะราศีสิงห์ Strength นะแล้วก็ราศีตุล Justice นั่นเองนะคะ อันนี้ก็เรียกว่าครบ 12 ราศีนะคะ เด่นพุธสิงห์ตุลเท่านั้นนะคะแปดเหรียญนะคะเขามาขยายด้วยสี่ถ้วยหกดาบแสดงว่าเป็นคนเก่า นะเพราะว่าเคย move on ไปแล้วนะคะ เขาหันหลังไปแล้วแล้วเคย move on คิด move on ไปแล้วนะเนี่ยยังมีความเบื่อเบื่อเซ็งเซ็งอยู่นะแต่ว่า ก็คิดที่อยากจะ work ในความสัมพันธ์ยังอยากจะ อยู่ในความสัมพันธ์ต่อนะคะ สี่ถ้วยคือเบื่อเซ็งไม่สบอารมณ์หรือเศร้าสร้อยเซ็งนะคะเรียกว่าเบื่ออยู่นะคะแต่ว่าก็นึกถึงอดีตนะคะก็น่าจะมีปัญหาแล้วก็ move on ทิ้งกันไปโดยที่ไม่ได้เคลียร์นะหกดาบคือ ยังไปต่อได้นะคะ ลงเรือลำเดียวแม้จะ move on แต่ก็มีปัญหากันอยู่นะคะ ก็เลยยัง ตอนนี้น่าจะ work อยู่นะน่าจะ อยู่ในช่วงตามตื้อตามง้อตามจีบคุณอยู่ก็ได้นะคะ ซึ่งเป็นคนที่เคยมีประเด็นกันนะคะหกดาบ move on ไปแล้ว แต่ว่าปัญหายังไม่ได้เคลียร์นะ King of Cup นะคะเจ้าชู้คนคลั่งรักหรือแต่งงานแล้วได้หมดนะคะก็นะตอนนี้เขาน่าจะ ยังรักคุณอยู่เลยนะมาขยายด้วยสองถ้วยนะยังคิดเป็นคนรักนะคะแล้วก็ยัง ไว้ใจเชื่อใจผูกพันมั่นคงกับคุณนะคะ10เหรียญมีความเป็นครอบครัวมั่นคงนะการเงินก็100,000ถึง10 ล้านนะเขามีความรู้สึกว่า เขายังรักคุณนะแล้วก็มีความรู้สึกไว้วางใจคุณผูกพันนะว่าคุณเนี่ยก็ยังไงก็ยังรักอยู่นะแล้วก็ยังอยากจะกลับไปเป็นครอบครัวอบอุ่นเหมือนเดิมนะ King of Wands ก็เป็นคนที่ค่อนข้างเจ้าชู้มีเสน่ห์แพรวๆนะตอนนี้ก็น่าจะสาวๆเพียบเลยนะฮอตนะทั้ง King of Cup ทั้ง King of Wands นะเจ้าชู้แล้วยังมาขยายด้วย Magician นี่คือพวกจอมวางแผนนะคะ เจ้าเล่ห์ฉลาดแกมโกงเขาคิดที่จะมาง้อขอโทษคุณนะคะ Page of Cup นะ Justice นะคะจะให้ความยุติธรรมกับคุณนะถ้ามีคดีความคุณจะชนะคดีนะ แล้วก็ เขา รู้สึกว่าคุณเป็นคนที่ใช่นะคะแล้วไพ่ Strength ขึ้นนะคะ Strength ยังไงก็คู่นะคะ Strength เป็นไพ่คู่แตกต่าง อายุเชื้อชาติศาสนานะคะ ผู้หญิงอาจจะ ใหญ่กว่าผู้ชายนะผู้ชายเป็นสิงโตจะต้องยอมเมียนะกลัวเมียกลัวแฟนก็ได้นะหรือไม่ก็สลับพลังงานกันได้นะ Strength เป็นคู่ที่เรียกว่าเหนื่อยต้องมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งทำงานในความสัมพันธ์หรือยอมง้อ ตื้ออีกฝ่ายหนึ่งเยอะไปนะคะ ซึ่ง ทำให้แต่ยังไงก็หนีกันไม่พ้นนะคะเพราะถ้า Strength ขึ้นเนี่ยเป็นคู่แน่นอนน่าจะเป็นคู่ที่คุณจะต้องปรับตัวกันพอสมควรเพราะคุณแตกต่างกันนะคะมีChariot นะคะเมื่อกี้ลืมบอกไปนะก็ มีราศีกรกฎด้วยนะคะ มีพุธ สิงห์กรกฎตุลนะตกหล่นไปนะ กรกฎนี่ก็คือจะเป็นแนวไพ่ action เป็นไพ่การเดินทางเป็นไพ่คนต่างแดนแน่นอน แสดงว่า ถูกต้องแล้วนะคะเพราะว่า Strength เป็นคู่แตกต่างอายุเชื้อชาติศาสนานะคะก็เขาเป็นคนแดนไกลต่างแดนได้นะแล้ว Chariot ก็คือคน ต่างแดนคนในเครื่องแบบคนที่ทำงานพวกแอร์สจ๊วตขับรถ Grab เครื่องบินก็ได้นะเกี่ยวกับการเดินทางทั้งหมดนะเซลล์ก็ได้นะซึ่ง เขาเนี่ยนะคะจะ ให้ความยุติธรรมกับคุณมีการเดินทางมาหาแล้วก็มาเคลียร์แล้วก็ action ด้วยนะเขาจะทำงานมีความสัมพันธ์โดยให้ความยุติธรรมกับคุณนะเพราะมี justice อยู่นะยัง รักอยู่นะแล้วก็อยากกลับไปเป็นครอบครัวเหมือนเดิมนะ10เหรียญนะอบอุ่นมั่นคงนะวางแผนอยู่นะเดี๋ยวมาตื้อมาง้อแน่นอนนะแต่ว่าเป็นคนที่เคย move on ไปแล้วนะคะตอนนี้ก็ อยู่ในช่วงคิดอยู่นะทบทวนนะคะแต่ยังรักอยู่นะจะเห็นว่าเนี่ยความรู้สึกยังโอเคอยู่นะแต่ว่าที่เขาสี่ถ้วยนะเพราะปัญหายังไม่ได้เคลียร์แล้ว Strength ก็แน่นอนเป็นคู่ที่เหนื่อยนะแต่ว่าก็จะ เข้ามาแน่นอนเพราะ justice ขึ้นด้วยนะก็คุณเป็นคนที่ใช่สำหรับเขานะตัดสินแล้วนะคะ justice ก็รวมๆเป็นประมาณนี้ค่ะ